วันนี้เรานอนอยู่บนรถบ้านแบบบ้านๆของเราเหมือนเดิมนะคะ แล้วหมาน้อยก็หลับแล้วค่ะ โอ้ลูกโอ้ <laughs> หลับแล้วค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวขอแอบดูป๊าป๊าหน่อยสิว่าทำอะไรอยู่ หนึ่ง ทำอะไรเหรอ
กินปู
ไหนปูที่เมื่อกี้ได้เหรอ ต้มจริงเหรอ
ต้มแล้วนี่
ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย
ปูหน่อย
ไหนดูดิ เฮ้ย
ปูหน่อย
ที่เอามาได้เมื่อกี้หามาได้เมื่อกี้นะ
อืม
เป็นไงรสชาติ
สดสดจากทะเล ถ้าสดกว่านี้ต้องไปกินในน้ำแล้ว
เป็นไงหวานไหม
โอ้ หวานเจี๊ยบ
โอ้โห แล้วกินไม่เรียกเลยเนอะสุดยอด
โนตัวตัวมันเล็ก
<laughs> นี่เขาหาปลาหาปูกินกันนะคะ โอ้แต่ว่าเราต้องนอนแล้วค่ะ เจ๊สองไปโรงเรียนพรุ่งนี้